ไป
มามา
มันเลิกสับดันเจือนวะ
แมนครับเลิกท่าน
ไปเลยไปเลย
แม่ขี่คนละทาง
อ่ะมามามา มา
ไปไป
กินน้ำในเปียงกันเนาะ เออเอา
เอาตีลูกตี เอาขาตีขาตีลูกขาตีเอาขาตีน้ำนี่ขาตีน้ำนี่เอาตีตี
สู้นะ เอาขาตีขาตีขาตีเร็ว ตียังสิ
ตีนี่นี่นี่ขา
ไป
ตีเลย
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
โอ้นั่นเอานอนใส่หันเอานอนใส่หันแล้วขาตีจะสิถือไปเลย มองนี่มองนี่มีสั่นเลยนี่โอ้บันไดอยู่นี่ โอ้บันไดอยู่ทางที่
เออ
กลับตรงนี้ใช่ไหม
นี่เขาจับแบบนี้ลูก เอามือจับแบบนี้ครับจับเออเอา
เฮ้ยจ้าจ้า
เออ
จ้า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 
ไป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 
ไป
หนีหลอกหนีหลอกหนีหลอก
หรอก เอออาสมิงก็พอดีเนาะก็ต้องไงค่ะ พักร้อยน้ำก็ได้
ทำเฮี้ยนเข้าเหรอ
ว้า
เฮี้ยนเข้ามันหน่อยเป็นตรง
ได้ จัดไป
โอ้ เมีย
ไป
โอ้พ่อ
ไหนล่ะร้อยน้ำเลยร้อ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 ยเดี๋ยวร้อยร้อย น้ำเข้าปากเลย เฮ้ยจะกินเหรอ เมื่อไม่ยากยัง อันแม่ว่ามันก้นลงแสดงว่าหนักเพ่มเพื่อดเด้นี่ ก้นย้อนลงนี่
ถอดออกถอดออก
โอ้ยไอ้ด่ามาคุ้มค่า โอ้ย เอาตีตี ตี ตี เฮ้ยเอ้ย อุ้ยมาแล้วลูกโป่งลอยไปลอยไปลอยไปเอา
เอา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 ตัวเองเบิ้ง
ลอยลอยไป ลอยไป ลอยไป
เอาตัวเองรอดบ่
ลอยไป ลอยไปลอยไป
เอา
ลอยไป จัดไปจัดไปจัดไปโอ้ จัดไปจัดไป ไหลไห้ดิ ไหลไห้ดิครับ มันสิไหลไห้ครับ เอา มันเป็นยังไงมันคือว่าไหนเจีย เออมันเป็นไหนมันเป็นไหนมันเป็นไหนมันว่าไหนดิ โอ้ยโอ้ยตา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 ยโอ้ยกระโดดกบกระโดดกบว้ายพูดอะไรมันพูดว้าย คืออะไร อยากว่าได้อยากว่าได้อยากคุบกบไปคุบกบคุบกบ เฮ้ยสอง
มื่อนั้นจำมาใส่ห่วงอย่าง ย่านคือโก
มาละมวนหลายมวนหลายโอ้ยมวนหลายโอ้ยโอ้ย เฮ้ยไปไป เอาร้อยกบ เอาร้อยไปขี้เหลือดให้แม่เบิ่งก่อนเอาร้อยไปขี้เหลือด เอาตีคะ ตีคะเอาคือไม่แมงมุม แมงมุมนั่นยังไง แมงมุมไต่ขาถีบดิลูก ว้าย พูดไปแบบ ไปขี้เหลือด ไปขี้เหลือดไปหลานไปขี้เหลือดไปไปไป ไป ไม่ยังอยู่ข้างล่างล่ะอันนั้นขนาดติ
เอาจับไปลูกจับไปอย่างนี้สิกอดไปอย่างนี้สิไหมลูกกอดไปเร็ว
จะเป็นสูเนาะ
เออ
โอ้ไก่หนูไก่หนูไก่ เออไก่ล่ะมากไปติ เฮ้ยอะขี้ปะขี้ขึ้นปะขึ้นปะหนึ่ง โอ้ปะขึ้น เอาขอข้อไหน เอาลอยลอยลอยน่าเจียวขั้นที่ น่าเจียวขั้นนี้เด็ เอาสีนี่เด็ โอ้ว่าเอาอีกเอาลูกโป่ง โป่งบ่
เบิ่งหน้าบ่หน้าเฮ็ด
อีพ่อไว้เป็นบ่ พ่อไว้เป็นว่าพ่อ
ไหวสาธุเป็นอยู่
อาชี
บาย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 กันบายบายแม่จ๋า
บ๊ายบายก่อน
แม่จะพาขี้มัน
บายบาย
นี่ไงนี่ไง
บายบายเลย บายบาย
มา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 เล่นน้ำเร็ว
มามาเรามาเรียกแม่ มา
หมา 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 หมา
หมาจังไหน
เอา อิ่มไปนำ
เขาเฮ็ดจังซี่เอาแขนสอดมานี่แม่ลูก เอาแขนมาสอดใส่นี่เด้อ
อ๋อ
หมาคือหมามันเนี่ย
แขนสอดเอาแขนสอด โอ้ยไปจับปากกาปากกาปากกา
แม่กินข้าวไหมเรา
เอาแขนสอดใส่ แขนสอดใส่ กินน้ำ ได้ยืมไป ผู้เด็กอื่นนึงเนาะอัน
มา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 พอแล้ววันนี้พอ